เดินจะไม่ไหวแล้ว อ้วนมากเลยช่วงนี้ หาที่นอนดีกว่า
แบ่ง นั่งนำในเติ้งๆ เมื่อวานกับบ้าไปทางนอก มันนี่จะดิกทางใน เฮ้ย อยากนอนเลย หมดแน่ อยากหยอก อยากแย่นำ เจ้า เจ้ามางอนอะไรพ่อเนี่ย กูเกลียด เกลียด เกลียดแฮง บ่พาไปทางนอกเมื่อวาน เกลียด เกลียดแฮง ผ่านมามื้อหนึ่งแล้วก็อยู่คือเก่า เกลียด เกลียด เอาสวยแล้ว แล้วก็สวยไปไหนเนี่ย แล้วมามุดทำไมเนี่ย ออกมา ก็ยังว่าเกลียดอยู่ สวย สวยคะ เมียกูไปไสวะ เมียเหียตัว กูจะได้เมียไหม เมียไปไหนวะ สวย สวย เงียบกิ๊บ มันไปไสวะ สวยคะ
มันไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้มันย่างไปข้างนอกแล้ว แล้วมันก็หายไปเลย
เอา มึงนี่มึงเป็นอย่างนี้ เจ้า มันก็ยังว่ากูเครียด แล้วจะเรียกร้องความสนใจ เรียกเขาสวยสิ เมียจ๋า สวย สวย สวยเอ้ย อีหยังมันคือบ่มาวะ กูจิเริ่มที่ศูนย์เลยได้บัดนี้ เออ โอ้ย บึดจำบึดจำบึด
เมื่อกี้ย่างไปเห็นมันอยู่นะ แต่ว่าอยากย่างออกไปตามให้อยู่ แต่ว่าย่างบ่ไหวแล้ว ตัวที่ตัวนี้เหมือนรถถังย่างได้เลย
สวยเอ้ย มันคือบ่มาวะ สวย สวย คือบ่มาวะ กูจิเอิ้นปากเปียกปากแฉะได้บัดนี้ คือว่าเมียคือบ่มาวะ โอ้ย ฮ่า สวย เมียเหียจะไปนำหามันกันดอก โอ้ย ปากจอตับ สวยมานี่เร็ว
มาแล้วเอิ้นคักเอิ้นแน่จ้ะ
ตอนไหนขนหนูจะฟูเหมือนเดิมลูก ไปไหนมา มานอนในห้องแอร์มา มา นั่งลงก่อนเร็ว โอ้ คือบอกง่ายแต่ว่า ตอนไหนขนหนูจะฟูเหมือนเดิมลูกฮะ มันเป็นตาขี้ฮ้ายไหม มันเป็นตาขี้เดียดไหม อ้าว
เอ้า เอิ้นมาแล้วผัวไปไสบัดนี้ โอ้ อ้วนคักอ้วนแน่นะสาวมึงเนาะ ไม่ดูตัวเองเลย
จ้า มานี่มา
ทำอะไรกัน ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่หมาอ้วนอ้วน
มาเพื่อนตามมานี่ตามมานี่ไม่ไปไม่เดินตามลูกมานี่ อันนี้มา เลยบอกง่ายกันนะขึ้นมาทีนี้ขึ้นมา นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน bye bye ท่านผู้ชมกันสวัสดีครับ bye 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 โฟฮะอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมการเป็นไม่ได้ใส่ซื้อกระเป๋านะครับวันนี้เร็ว เร็วเทกระเป๋าซอยเนี่ยเร็วๆบอกกัน
ขายก็ไม่เป็นโอ้
โอ้อะไรนั่งลง นั่งลง นั่งลง อยากนอนเลย หมายกูคนไรเนี่ย
พระเจ้า เข้ามาข้างในพระเจ้าพระเจ้า
ตามมาข้างในแล้ว
พระเจ้าพระเจ้า มาเร็วเร็วเร็ว ว้าวขาของมือเข้าแก้ ตอนแรกหลายขาเลย ภาษาอังกฤษว่าไง
ผู้ใดมาบ้านคือหลายคนแต่ มาเร็วๆจะเพิ่งงงเข้ามาข้างในเร็วๆเอาเปิดแอร์ให้มา เข้ามาเร็วนั่งลงเห็นไหมนั่งลง ดูมันจะฟังผมนั่งลงนั่งลง ไฮไฟไฮไฟ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก่อน เก่งจังเลยลูกใครวะ กูเก่งมาเบ่ง